ลูกค้างงแท็กซี่ปฏิเสธโอนเงินจ่ายค่ารถโดยสารกดเงินสดให้ด่าไม่หยุดการโอนเงินเพื่อใช้จ่ายสินค้าบริการเป็นวิธีที่เกือบจะเป็นเรื่องปกติแล้วในยุคปัจจุบันที่การโอนที่การโอนจ่ายสะดวกรวดเร็วและลดความเสี่ยงในการสัมผัสเงินเพื่อป้องกันโควิดได้อีกทางด้วยแต่คลิปที่ได้รับการแชร์โดยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ทำเอาลูกค้าและชาวเน็ตที่ได้ดูคลิปถึงกับงงเพราะแท็กซี่โวยวายหนักมากหลังจากลูกค้าถามว่ารับโอนจ่ายเงินได้หรือไม่ก่อนที่จะขอแวะกดเงินสดเป็นเวลาเพียงเล็กน้อยเพื่อนำมาจ่ายแต่แท็กซี่ก็ยังบ่นไม่หยุดด่าลูกค้าทำให้เสียเวลาทำมาหากินและบอกว่าผู้โดยสารผิดที่ไม่มีเงินแล้วมาขึ้นรถซึ่งโวยวายด้วยเสียงดังและต่อว่าลูกค้าไม่หยุดโดยได้โพสต์ระบุว่าขนส่งมีงานทำอีกละขับรถสาธารณะแต่แท็กซี่ทุกวันนี้ปลอดภัยพอหรือยังเกิดการขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้านพอขึ้นรถมาแต่ไม่มีเงินสดเลยถามคนขับไปว่าสะดวกโอนไหมเขาบอกว่าไม่สะดวกเราเลยขอแวะกดเงินสดได้ไหมแต่เขากลับบอกว่าเราทำให้เขาเสียเวลาทำมาหากินและกลับมีปฏิกิริยาไร้มารยาทแถมด่าเราตามในคลิปและทำกับว่าเราไปโกงเงินเขามีเงินจ่ายจ้าไม่ได้หนีเนาะปลอกระเทยกลัวโดนตีนะขึ้นแท็กซี่บ่อยนะไม่เคยเจอแบบนี้กดเงินได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีมิเตอร์ก็กดอยู่นะปลอกฎหมายไหนบอกห้ามโอนเงินให้แท็กซี่บอกเลยแท็กซี่ไร้ความปลอดภัยและบริการแย่ๆแบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ